โอไฮโอสวัสดีค่ะ กิจวัตรประจำวัน ตื่นเช้าเข้าสวนเก็บผัก รดน้ำถั่ว ถั่วนี่รดทุกวันนะคะ ดอกชุดใหม่มาอีกแล้ว เยอะมาก เยอะมาก แต่ก็เริ่มลูกเริ่มไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ต้นเขา ต้นเขาหลายเดือนแล้วเนาะ ตั้งแต่ อันนี้ปลูกตั้งแต่กลางเดือนสี่ใช่ไหมล่ะ ตีห้าเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ มืดนิดนึงนะคะ ไม่สว่างเท่าไหร่แล้ว เริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้ว เก็บ เก็บถั่วเสร็จก็รดน้ำให้เขา แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะไป ไถ ตรงที่ เราโละแตงโมอะไรไถรอบที่สามนะคะ ไถรอบที่สามแล้วก็ จะหว่านเม็ดผักชี ผักชีไทยชีลาว แล้วก็กวางตุ้งอะค่ะ หว่านไว้ ปีนี้จะหว่านแบบว่าทิ้งไว้เลยนะคะ ให้เขางอกเอง ให้เขางอกเอง เพราะว่าฝนไม่ตกเลยอะ จะหว่านแบบทิ้งทิ้งขว้างๆ ดูว่าเขาจะงอกไหม โอเคนะคะ เดี๋ยวรดน้ำผักกัน เราจะไปหว่านผักชีกันนะคะ อันนี้ผักชีเม็ดเก็บเองปีที่แล้วนะ เม็ดผักชีเรามีเยอะ แล้วก็ หมดอายุเลย จะหว่านผสมกันนะคะ ชีไทย ชีลาว แล้วก็ กวางตุ้งในแปลงเดียวกัน หว่านทิ้งไว้ให้เขางอกเองนะ อันนี้กวางตุ้ง เม็ดเก็บเอง ใส่ผสมลงไปเลย แล้วก็ผักชีไทย แล้วก็นี่อีกถุงหนึ่ง ผักชีไทยเหมือนกัน อันนี้หมดอายุปีที่แล้วนะคะ แต่ก็ยังงอกอยู่นะ เพราะเพาะดูแล้ว อัน อันนี้ก็หมดอายุปีที่แล้วก็งอกอยู่ เพาะตอนเดือน เดือนอะไรนะ เดือน เดือนสี่งอกอยู่ อันนี้ชีลาวนะคะ ชีลาว ชีลาวใส่ไปครึ่งถุง นี่ แล้วก็ผสมกัน หว่านในแปลงเดียวกันเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปหว่านกัน เดี๋ยวเราจะหว่านตรงนี้กันนะคะ หว่านให้ให้หมดนี้นะคะ น่าจะได้ น่าจะได้ครึ่งหนึ่งของแปลงเนี้ยนะ มาดูกัน หว่านเสร็จพอดีเต็มเต็มพื้นที่นะคะ ผักชีไทยชีลาวแล้วก็กวางตุ้ง หว่านผสมกันเลยสลับ เต็มพื้นที่พอดีค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นว่าเขาจะงอกไหมนะ แบบปลูกแบบทิ้งเลยนะ ทิ้งให้เขางอกเองไม่รดน้ำ ไม่อะไรทั้งสิ้น ไม่ฝังกลบด้วย หว่านทิ้งลงเฉยๆเลย แล้วก็เดี๋ยวรอดูเขางอกเองแล้วก็รอดเอง แล้วค่อยใส่ปุ๋ยเขา โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ